ครับผมเพื่อนๆก็สวัสดีครับใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะช่อง ไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับ อ่าเพื่อนๆวันนี้เรามารับชมเป็น อ่าพระสมเด็จ เนื้อเหลืองสวยๆแบบนี้นะเป็นของวัดศรีสุทธารามนะครับอ่าจังหวัดบุรีรัมย์นะอันนี้เป็นรุ่นหนึ่งนะครับตามบันทึกนะด้านหลังเนี่ยที่ผมส่องมาแล้วนะครับ อ่าก็คือโหเนื้อเด็ดมากองค์นี้ เหลืองๆเลยอะ เนื้อ สุดๆอะจีจ๋าดมากครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันนะครับถ้าดูภาพรวมแล้วองค์นี้ถือว่าเป็นสมเด็จแท้นะครับดูง่าย อายันก็มีเสน่ห์นะ ต่างๆนะครับ ขอบตรงขอบตัดใช้ได้องค์นี้ใช้ได้เดี๋ยวเราก็มาดูกัน ถ้าเพื่อนๆศึกษามาเนี่ยองค์นี้จะคล้ายๆกับ เนื้อของสมเด็จวัดปิญญาภาสด้วยนะ น่าจะสร้างราคาเดียวกันนะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าเนื้อหามวลสารเนี่ยคล้ายคลึงกันนะก็ลองไปเทียบเทียบกันดูได้นะครับถ้าสร้างพศใกล้เคียงกันก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะครับที่จะเป็น โรงงานเดียวกันหรือว่า สไตล์เนื้อหามวลสารที่คล้ายคลึงกันนะครับก็เป็นไปได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราก็มาดูแล้วกันว่ารายละเอียดต่างๆนะครับว่า เป็นอย่างไรเป็นแบบไหนเนื้อหามวลสารนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆองค์นี้อย่างที่บอกไปนะครับเป็นของวัดศรีสุทธารามนะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับตามบันทึกเป็นรุ่นหนึ่ง แต่ว่าเรื่องรายละเอียดลงลึกเนี่ยเรื่องดีเทลหรือคมชัดเนี่ยผมก็ ไม่มีมากนักนะครับก็ได้ตามหน้าผาที่ส่องเห็นนะพวกประวัติการสร้างอะไรพวกนี้ผมไม่แน่ชัดนะครับก็ไม่ใช่คนพื้นที่นะครับแต่ว่าด้วยความที่องค์นี้เนื้อหามวลสารเด็ดมาก อ่าก็จะมาอยากมาส่องให้เพื่อนๆดูแล้วก็เป็นผาแท้ด้วยแล้วก็มาร่วมกันศึกษาได้นะครับ อ่าโอเคนะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาลองกล้องดูกันเลย เห็นไหมเนื้อหามวลสารมันมากนะครับองค์นี้เลยไง คราบฝุ่นคราบอะไรก็เห็นไหมแซมตามเนื้อจนผิวพระนะครับจะเห็นเลยนะครับอ่าฝุ่นต่างๆเนื้อเนี่ยจะจัดเลยนะเหลืองๆอ่าแบบนี้นะครับ ส่องไปเนี่ยสุดนะองค์นี้ เนื้อหามวลสารนี้ได้เลยนะครับ โอเคมากๆเลยองค์นี้ นี่ครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าพระแท้เนี่ยเขาพิมพ์ลึกคมชัดนะครับไม่ตื้นเขินไม่ตื้นเบื่อนะเห็นไหม อ่าขึ้นเป็นสันเป็นแท่งเป็นส่วนซุ้มอะไรต่างๆนะครับ อ่า เห็นไหมครับขึ้นเป็นเม็ดเลยนะอ่า นี่ครับ เนี่ยเพื่อนๆภาพรวมแล้วเนี่ยเมื่อเราพิจารณาภาพรวมเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับความลึกคมชัดเราส่องกล้องเราก็ดูเนื้อหามวลสารนะ อ่าแบบนี้คือเนื้อหามวลสารเขาโอ้โหออกเหลืองขาวเนี่ยอืม สุดๆแล้วนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆอ่าเข้าใจธรรมชาติผิวพระอ่าธรรมชาติเนื้อพระแท้เนี่ยด้วยความที่เป็นพระคงด้วยแล้วเพื่อนๆจะพิจารณาพระคงได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับแบบนี้ อ่าแบบนี้คือแท้เลยนะครับแท้เลยเนี่ยลองกล้องดูเนี่ยเนื้อจัดจ้านนะครับตามอ่าผิวพระเนี่ยมีค่าฝุ่นค่าฝุ่นอะไรเงี้ยโอกาสแท้ค่อนข้างเยอะ อ่าขอบตัดอะไรต่างๆเนี่ยอ่าก็จะเป็นขอบตัด เบสิกพระแท้แล้วแบบเนี้ย เพราะว่าเป็นพระเนื้อผงที่เราเคยเห็นเนื้อสไตล์แบบนี้เขาก็ตัดลักษณะแบบนี้นะครับพอเรามาเห็นองค์นี้ด้วยแล้วเนี่ยโอกาสแท้ก็จะสูงมากนะครับถึงว่าจะไม่แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ตามแต่ว่าเราก็สามารถนำส่วนนี้ไปเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาพระแท้ได้นะครับอ่าไปรวมกับพวกผิวพระเนื้อพระธรรมชาติพระความลึกคมชัดของพระเนี่ยพอเราเอาแต่ละอย่างมารวมๆกันเนี่ยโอกาสที่เราจะโดนเก๊เนี่ยน้อยนะ อ่า ก็ไว้ประมาณนี้ครับเพื่อนๆสำหรับด้านหน้านะเดี๋ยวเราก็ไปลงรายละเอียดด้านหลังกันบ้างนะครับโดยรวมเนี่ยด้านหน้าดูดีมากๆดูแท้เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละอีกยี่สิบเราก็ไปดูด้านหลังดูว่าอีกเกินร้อยยิ่งดี แล้วก็ไปนำด้านหลังมาเป็นองค์ประกอบนะครับ โอเคนะครับพลิกดูด้านหลังนะด้านหลังอย่างที่บอกไปนะครับอย่างมีเอกลักษณ์มากๆนะลึกคมชัดมากๆนะองค์นี้นะครับ เป็นของวัดศรีสุทธารามนะครับบุรีรัมย์รุ่นแรกเนี่ยเราซองเนี่ยเหมือนตัวหนังสือเด้งขึ้นมาเลยนะครับเห็นไหมยันหลังเหรียญเนี่ยอ่าไม่ใช่ยันหลังเหรียญยันหลังพระนะครับอ่ายันหลังพระคงนะครับ อ่าเห็นไหมเห็นเนื้อหามวลสารนะอ่าพอเราซ่องดีๆเนี่ยเหมือนยันเด้งออกมาเลยนะครับด้วยความที่ อ่าเป็นพระแท้ไงเพื่อนๆเห็นไหมยันเด้งๆเหมือน เป็นยันนูนะครับทางที่เป็นยันจมนะอ่าองค์นี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นยันจมนะพอเราซ่องเนี่ยเห็นไหมเราจะเห็นคล้ายๆว่ายันนูนขึ้นมาเลย แบบนี้ เนี่ยครับเห็นไหมตรงนี้ อ่าก็เป็นอีกหนึ่งจุดดูเหมือนกันอ่าคอมมิตี้ผาเทนะครับ โอเคนะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ไว้ประมาณนี้องค์นี้เนื้อหามวลสารเด็ดมากๆนะสวยงามมากนะครับอ่า วันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดหรือว่าพูดจาไม่เหมาะสมเนี่ยก็ต้องขออภัยมาณที่ด้วยนะครับสุดท้ายนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆจะได้เช่าหาพระเทกันทุกคนนะก็ศึกษาจากองค์นี้ได้เลยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ